เห็นไหม ครับ สวัสดีครับ นี่เป็น วิธีการแกงเห็ดแบบบ้านๆนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็ต้องมีอันดับแรกคือเห็ดนะครับ เห็ดนานาชนิดนะครับ เห็ดอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดน้ำผึ้งนะครับ อันนี้เขาเรียกเห็ดละโงกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เห็ดนาแลครับ ภาษาโคราชเรียกเห็ดนาแล ตอนนี้ของเรา นะครับ เห็ดน้ำหมากก็มีนะครับ เห็ดน้ำหมากจะสีชมพูอย่างนี้นะครับ สีชมพู <laughs> คนถ่ายทำเริ่ม กลืนน้ำลายแล้วครับเนี่ยสีชมพูอย่างนี้ครับเขาเรียกว่า เห็ดอะไรนะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดทานก็มีครับ นี่ครับเห็ดทาน
โอ้ยหนูเจ็บ
นี่เห็ดทานจะดอกสีดำๆครับ ก็นานาเห็ดนะครับ
เห็ดน้ำผึ้ง
เห็ดน้ำผึ้ง จริงๆถ้าเราได้ชิมเห็ดนี่ครับ โอ้โห เห็ดอันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำหมาก สีชมพู แต่ชอบนี่คือ เห็ดน้ำผึ้ง นี่ชอบเห็ดน้ำผึ้งอันนี้มาก ถ้าตัวว่าเอาเยอะๆพ่อเอาเยอะๆ ขั้นแรกก็ใส่น้ำแค่จุๆนะครับ
จุจุแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใส่เยอะแค่เสมอกับเห็ดก็พอครับ เราก็ขั้นแรกก็ใส่น้ำใส่เห็ดแล้วก็ตอนนี้ใส่ใบมะกรูดไปแล้วนะครับ ส่วนมาดูนะครับพ
พริก
ริกเราก็
ตำให้แล้ว
ตำให้แล้วครับ เป็นพริกใส่กับกระเทียมก็พอนะครับ ก็พอแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงเพื่อ ต้องการให้มันละเอียดง่ายๆนะครับ ส่วนนี้เป็นผัก
ผัก
อะไรครับ ผักแมงลักนะครับ ใช่ไหม
แมง
ที่จะใช้โรยหน้านิดหน่อยนะครับ น่ากินมากครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ โอ้โห เริ่มเดือด
ปุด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 
ปุ๊ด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 มาแล้วครับ ได้กี่นาที
2 นาทีแล้วพอละ